พันนี้ก็ลำบาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายป๋องกับควาญเอกนะครับผม
กว่าจะได้มาอยู่มากินเพราะนั้น การที่ท่านเอาความรู้เอาชีวิต
วันนี้เราก็มาอยู่ที่อำเภอโชคชัยจังหวัดโคราชนะครับบ้านนรงค์นะครับผมนรงค์ใหม่
ในการเป็นพระ แล้วเอาปัจจัยที่โยมถวายมาแบ่งส่วนหนึ่ง
ก็วันนี้มาด้วยกันสิบเชือกนะครับผม ก็จะมาไล่ดูนะครับว่าเชือกไหนเป็นเชือกไหนนะครับผม
ไปช่วยตรงนั้น ก็เพื่อให้คน
พี่ป๋องมาในลาย อะไรไม่รู้
คนจนคนทุกข์
<laughs> ก็ดูลายแต่ละเชือกนะพี่ป๋องไม่ได้ลงสีแดงนะเพราะว่า
คนไทยอยู่ได้ มันไม่ผิดหลัก
ผมไม่ถนัดกับสีนะผม
ของงานคณะสงฆ์
ผมถนัดกับขมิ้นกับปูนนะ
เพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราว
วันนี้ก็ใช้สีนะครับผม
เราเห็นว่าพระ
ก็
ทำอะไรทำไมจึง
ถ้าใส่สีแดงลงไปกลัวมันจะเตลิดไปโดนสีขาวนะก็เลย
อวดมั่งอวดมีอวดร่ำอวดรวย
เลยไม่กล้าลงนะกลัวมันจะเลอะเทอะนะครับผม
อันที่จริงมันไม่ใช่อวดร่ำอวดรวยแต่ด้วยจิต
นี่ก็มีพี่อีกสิบพี่ป๋อง
ที่เต็มไปด้วยการเสียสละมีเมตตาอย่างสูงเนี่ย
หนุ่มเสก ทองเงิน
จึงทำได้
ออมสินไออาร์ม
ถ้าไม่เช่นนั้นก็ทำไม่ได้
ภูดอย
ในงาน
ทองคำทองคำบ้าน
สาธารณสงเคราะห์
ไอ
การศึกษาสงเคราะห์
ทีมงานอะไรนะ ช้างมาทุ่งนะครับ
ส่วนหลวงพ่อเองนี่ไปร้อยแปดเรื่องนะ
ก็ อุ้มผางพันล้านนะครับสิบเชือกนะครับผม
ร้อยแปดเรื่อง โควิดก็เอาน้ำหมักน้ำยา
โมโม เด้งเด้งเด้ง
ช่วยเหลือ
รู้ไตรโมโม
นะช่วยทุนการศึกษาทุนยังชีพ
เด้งเด้งถ่ายไตรกูปูไปบันดับนาที
นะช่วย ผู้ขาดรายได้ผู้ป่วยติดเตียงผู้ติดโควิด
ก็ลายแต่ละเชือกก็แตกต่างกันไปนะครับผม ก็เดี๋ยวให้ควานโมไปไล่ดูช้างแต่ละเชือกนะครับ
นะ เรียกว่ามีเท่าไหร่ทุ่มเทให้
ก็
ชาวบ้านญาติโยมสาธุชน
เด้งมือไอ้กรุ๊ปดับตัว
ฮะ
ท่านพระครูสมุก็เช่นเดียวกัน
เด้งเด้งไตรกรุ๊ปดับตัวนี่เรือ
ท่านเป็น
นี่
เด้งเด้งเด้งไอ้กรุ๊ปรับมือเรามาจับเนี่ย
ผู้ที่ ตัวเล็ก แต่ใจใหญ่ ตัวเล็กใจใหญ่
นำช้างอ่ะแนะนำช้างอ่ะ
เงินไม่รู้มาจากตรงไหนตรงไหนไม่รู้แหละ
เนี่ยครับเดี๋ยวพาไปดูพี่
แต่ว่าอำนาจหน้าที่ส่วนรับผิดชอบ
สองเชือกนะครับเป็น
ที่มี ก็ทำ
นี่ครับสองพี่น้อง
ทำจนสุดความสามารถ
พายออมสินกับ
ตรงนี้คือเป็นเรื่องที่เราทุกๆคน
พายธงเงินนะครับ ควานวิทย์กับควานหลิวนะครับนี่
จะต้องแสดงน้ำใจ ท่านทำให้คนคนหนึ่ง
นี่ครับ
มันก็เห็นเป็นผลต่อคนส่วนรวม ท่านทำให้คนหมู่หนึ่งมันก็เป็นผลให้คนหมู่ใหญ่
เนี่ยควานวิทย์กับควานหลิวนะครับ
หมู่มาก ที่เป็นส่วนรวมไม่ได้ทำเป็นของตน
ควานวิทย์ก็ขี่ ออมสินนะครับนี่
ของใคร นะเพราะทำให้ทำให้ก็คือให้จริงๆดังนั้นผลงานตรงนี้ นะก็จะมาปรากฏตรงที่
วิทย์ วิทย์วิทย์
เวลามีการ
วิทย์
ได้รับยศรับตำแหน่งมีการฉลอง
เนี่ย
ก็จะเห็นสาธุชนคนบ้านใกล้บ้านไกล
วิทย์ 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 วิทย์
คนที่ไหนๆก็มาเป็นจำนวนมาก เมื่อโยมมาก็บ่งบอกให้รู้ว่า
นี่ครับ
ทุกคนมีความเคารพ
ต่อไปก็นี่
มีความรักมีความศรัทธามีความนับถือ
พายอาร์มนะครับ
จึงมาร่วมบุญ
พายอาร์ม
ฉลองร่วมบุญใหญ่บุญอันเป็นมงคลตรงนี้
สองนิ้วอะไรสองบาท
ก็เป็นที่น่าอนุโมทนา
ไม่ได้หรอก
พระสงฆ์องค์เองก็มา
อะไรส่งไป
แต่ก็มาสวดแล้วก็กลับไม่ได้มาตลอด
ใบเขียวไป ไม่เป็นไร
แต่ว่า
เนี่ยพายอาร์ม
มาตลอดหรือไม่มาตลอดแต่ทุกรูปทุกองค์ก็มาด้วยใจเคารพนับถือ
ก็ไป อะไร ชื่ออะไร
ญาติโยมก็เช่นเดียวกัน มาด้วยความที่มีใจเคารพนับถือจึงมาตรงนี้มาทำให้
ช่วยอันนี้ เนี่ย ทองคำ นี่ก็พายทองคำนะครับแล้วก็พายอุ้มผาง
มาทำเอา
พายพันล้าน
มาทำให้มาทำเอา
พายผู้ดอยนะครับ
คือส่วนหนึ่งได้ให้ทาน
หน้ากี่ขนมมะกี่
เหมือนท่านพระครูด็อกเตอร์รองเจ้าเมืองประเทศ
มะพันล้านบัตนา
หนึ่งเกิดมาเป็นมนุษย์การให้เป็นคุณธรรมพื้นฐาน
ก็ดี ก็ดี โอ้กำ
คนที่จะเป็นคน
เนี่ย
สมบูรณ์แบบเป็นมนุษย์สมบูรณ์แบบต้องมีมือหยิบยื่นเป็น นะหยิบยื่นเป็นคือให้เป็นให้ตรงจุดตรงจุดนี้จุดนั้น
เดี๋ยวพาไปดูอีกเชือกหนึ่งนะครับอีกเชือกหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับ
จุดที่จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่รับเอาไป นะ ทำเอา อันนี้เอาเอาอริยทรัพย์เอาบุญเอากุศล
อีกเชือกหนึ่งก็เป็น
ท่านจอตอท่านเลขาท่าน
เชือกไหนเนาะ
เอาบุญเอากุศลเอาอริยทรัพย์ใส่ตนเอาความดีใส่ตัวเอามิตรเอาญาติ
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับอีกเชือกหนึ่ง พาไปดู ทางก็จะแคบหน่อยนะแม่
เอาพี่น้อง เอาทุกคนที่มาร่วม
ช้างก็ยืนปิดทางหมดแล้ว นี่
บุญในวันนี้ ทำให้แล้วทำเอา แล้วทำให้ว่าง ทำให้ว่างตัวนี้แหละสำคัญ
นี่ครับก็เป็น
อย่าง
พายนุ่มเสก
อาจารย์มนุษย์ของเรา
พายนุ่มเสกครับพายนุ่มเสกนี่ครับ
การทำอะไรที่จะให้มันทำแล้วว่างทำให้แล้วมันสงบทำให้แล้วมันนิ่งมันทำไม่ค่อยได้
นุ่มเสกก็มานะครับ คุณตา นี่
มันจะมีความวุ่นวุ่น ความยุ่งความ อะไรอะไรหลายเรื่องหลายๆอย่างที่มันเป็นทำให้ว่าง ทำแล้วให้เบาทำแล้วให้สบายเนี่ย มันจะทำยากสักหน่อย แต่ก็ต้องทำนะโดยเฉพาะเกิดมารับใช้สังคม
นี่ก็มีลอดท้องสะเดาะเคราะห์
เป็นทาสพระพุทธเจ้าเป็นทาสพระธรรมเป็นทาสพระสงฆ์เนี่ย
เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ
ต้อง ทำใจ เขามียาทำใจขึ้นมายาทำใจทันใจมาขาย ก็คือ ยาที่กิน ให้มันทันใจหายมัน ก็คงจะไม่ได้ มันต้องรอสักหน่อย ลองต้องรอเวลามันจึงจะหายปวดหายเมื่อยหายเป็นโรคเป็นภัย
นะครับ
ถ้าไม่รอเนี่ย มันก็ทำใจไม่ได้เพราะฉะนั้น กินยาอยู่ในสังคมอยู่ในโลกมนุษย์ทำอะไรก็ต้องทำไปด้วยการทำใจ
ไป ก็มีทั้งหมดสิบเชือกนะครับแม่ๆวันนี้ ก็มาหมดสิบเชือกนี่
ทำใจที่มันจะมีส่วนนู้นส่วนนี้ทั้งดีไม่ดีเข้ามากระทบเนี่ย เป็นเรื่องของโลก โลกธรรม ทำส่วนหนึ่งก็ยกย่องว่าดี ทำส่วนหนึ่งก็ไม่ดี เพราะงั้นคนที่ทำจะต้องทำใจ ทำใจเพื่อ
เดี๋ยวพาพี่เอกสิทธิ์กับพี่ป๋องของเรา
ให้การทำงาน นี้ผ่านลุล่วงไป ด้วยความสะดวกด้วยความเรียบร้อย ดีเป็นอย่างยิ่งตอนนี้ก็คนบนศาลาใกล้จะหมดละเด้อ ใครที่อยู่แม่ค้าแม่ขาย
นี่
คนที่มาอาศัยวัดละลมอาศัยเจ้าอาวาสอาศัยเจ้านักบน
ผ่านวิทย์กับพ่อนะครับนี่วันนี้
ทำมาหาอยู่หากินทุกวันทุกเวลาเนี่ย
นี่ ทักทายกับควานวิทย์เวท
ก็ปล่อยปละละวางมือไม้มายกมือสิบนิ้ว
ทักทายหน่อยเร็ว ทักทายกล้องหน่อยเร็ว
ยกขันน้ำขอขมาขอขมากรรม
นี่ ขาเลียนะ เออ
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
นี่ คู่กับพ่อเลยครับวันนี้ควานวิทย์
ทุกคนมีกรรมต่อกันและกัน
เยี่ยมเยี่ยมนะ
แต่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมขอให้เป็น
นี่ก็เป็นทองเงิน
กุศลกรรมนะส่วนอกุศลกรรม
จบก็มาหาพี่ป๋อง
หรือส่วนที่เป็นความไม่ดีเราก็มาอโหสิกรรม
นี่ <coughs> ป๋องเราอยู่นี่นะครับนี่
ยกมือขอขมากรรม
เอ่อรอท้องไปเลย
ขอโทษ
ดูดูดู
ให้ท่านพระครูท่านได้ยกโทษให้ให้ท่านเลขาท่านได้ยกโทษให้เพราะการอยู่ด้วยกัน
นี่ครับ
แม้แต่คนที่ดีกันบางครั้งก็ยังกระทบกัน เกลียดกันชังกันในคนคนที่ดีกันนั่นแหละ โยมคนเดียวนั่นแหละ
นี่ ยืนแบบให้รอด
วันหนึ่งเป็นมิตรวันหนึ่งก็เป็นศัตรูนะเพราะความไม่พอใจและพอใจ
ชิวๆเลยพี่ป๋อง
เพราะงั้นความเป็นศัตรูและเป็นมิตรความพอใจไม่พอใจเป็นวันที่เราจะมาขออโหสิกรรม ขอลุโทษ ต่อกันและกัน
นี่
ใจที่สะอาดที่ดีงามที่มาขอขมากรรมวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด โดยมีน้ำที่เป็นน้ำพระพุทธมนต์เป็นสัญลักษณ์เกิดจากใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์
นี่ ก็ยืนรอ ตอนนี้ก็ขึ้นยืนรอแห่นะแม่แม่
ส่งลงไปมือท่าน
สองหนุ่มของเรายืนยืนรอแห่
เห็นมือที่ก้าน ดำหยาบเป็นมือที่ทรหดอดทนหยิบจับฝ่าฟัน
นี่ ยืนรอพี่ป๋องก็โยกนะครับ
เป็นมือพระอรหันต์
มี มีอะไรเนาะมี
หันเข้าหาสังคม นะเป็นมือพระอรหันต์หันเข้าหาสังคม
มีเนื้อเพลงอยู่ในหัวนะครับนี่
ส่วนใหญ่แล้วพระไม่ค่อยหันเข้าหาสังคมในแต่ก่อนนี่ นะแต่ หันไปเพื่อหลุดพ้นเลย สำเร็จปรินิพพานก็ไปเลย
นี่
นะไม่สนใจใคร หันไปเข้าป่าหันไปเข้าถ้ำ
มาในทีมชุดสีน้ำเงินนะครับสองหนุ่มเราวันนี้
หันไป
ไปป่าครับ
เข้า
เจ็ด
ที่ที่ลี้ลับ
แปด
แต่ท่านจอตอหรือท่านพระครูสงบนี้ ท่านเป็นพระอรหันต์แต่หันเข้าหาสังคม
ฮะ
หันเข้าหาญาติหาโยม หันเข้าหาพระหาเณรหา
เชือกอื่นก็มาชุดทีมสีแดงครับพี่ปองกับพี่เอกสิทธิ์เรานี่
หันเข้าหาผู้บังคับบัญชาหันเข้าหาครูบาอาจารย์
มาในทีมสีน้ำเงินครับ
หันเข้าไปหาบุคคล
นี่
หันแล้ว
ดูดูดู
ไปหาแล้วไม่ใช่หันไปหาแบบธรรมดา หันไปให้ หันไปให้ หันไปให้
ดูดูดูมีสายหัวนะมีสายหัวโดนพ่อดุไปเมื่อกี้
เงินในกระเป๋าอังสะเงินในย่ามที่มีนี่
ดู
ไม่อยู่ในย่ามไม่ได้นาน จกหยิบยื่นตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้น
ครับผมคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ให้จนไม่มีที่จะให้
ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ป๋องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ป๋องนะครับแล้วก็พี่เอกศิลป์นะครับ
ให้ หมดแล้วแล้วไป หันเข้าหาหันเข้าให้
เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ
พระอย่างนี้เราต้องการพระซึ่งเป็นลูกหลานหลวงปู่คูณ
กดติดตาม เช่นเคยนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีคร
หลวงปู่คูณเป็นพระที่ให้ในจังหวัด
ับ
ให้ในศาสนาที่ยิ่งใหญ่ เพราะงั้นสังคม